ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมไอซ์แคนไฟนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาบอก
นะฮะ
5 ข้อนะครับผมที่ทำไมถึงต้องทำออนไลน์กับผมข้อ 1 เลยนะครับ คุณจะได้ที่ปรึกษานะครับในการทำออนไลน์แบบโคตรใจเย็นนะครับผมแบบผมนะคุณจะสามารถทำออนไลน์ได้ผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าผมใจเย็นมากๆในการสอนคุณเลยข้อ
ครับผมนะ
2 นะครับผม คุณจะได้ที่ปรึกษาในการทำตลาดออนไลน์นะครับฟรีถึง 2 คนมีทั้งผมและก็แฟนผมนะตลอดชีพเลยนะครับผมข้อ
เลยนะ
3 เลยนะครับผม ผมจะสอนให้คุณเป็นผู้นำและเป็น leader ที่เก่งทุกรอบด้านในออนไลน์ทั้งยิง ad โฆษณาทั้งคอนเทนต์อะไรต่างๆผมก็จะสอนให้คุณหมดเลยข้อ 4 นะครับ ผมสอนให้คุณนะครับผมทำคอนเทนต์วิดีโอทำคอนเทนต์รูปภาพทำคอนเทนต์แบบข้อความคอนเทนต์แบบไลฟ์สดนะครับผมก็จะสอนคุณให้ได้เช่นกันนะครับโดยแบบบุฟเฟ่เลยข้อ 5 นะครับผม ที่พูดมาทั้งหมดนะครับคุณจะได้ทำแบบบุฟเฟ่ตลอดชีพไม่ต้องจ้างอะไรเพิ่มเลยอันนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาและอยากให้ผมเป็นคนสอนออนไลน์นะครับทัก inbox มาหาผมได้เลยและผมและแฟนผมจะหายตัวไปหาคุณเลยนะครับ